สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปรษณีย์ก็มาส่งเนาะค่ะเนาะไอ้ป้าเขาป้าคิดว่า อันนี้ต้องเป็นของน้องโบแน่นอนเนาะค่ะเนาะจากช่องโบไหมไทยนะคะ เพื่อนๆน้องโบก็ได้ส่งกระเป๋ามาให้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกเนาะค่ะเนาะถ้าอยาก ไอ้เขาเขารวมจับฉลากกับน้องโบเนาะค่ะเนาะเพิ่นแจกกระเป๋าทุกทุกอาทิตย์นะคะ อันนี้เพิ่นก็ได้ส่งมาให้ป้าควรถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะขอบคุณน้องโบมากๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดอยากเข้าร่วม ก็เข้าร่วมได้เด้อค่ะเด้อ เข้าร่วม เข้าเข้าร่วมในไลฟ์เนาะเป็นกำลังใจให้น้องโบแล้วก็จับฉลากเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิแจกกระเป๋าสวยๆเนาะค่ะพี่น้อง อ่าทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งใบ เนาะค่ะเนาะพี่น้องจากช่องโบไหมไทยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครเข้าไปรับชมอ่าช่องโบไหมไทยก็จะรู้นะคะ ว่าน้องโบน่ารักแค่ไหน เป็นคนอารมณ์ดีและน่ารักมากเลย น้องโบเป็นคนสุรินทร์เหมือนกับป้าควรนี่แหละ เอ่อได้ส่งกระเป๋ามาให้เนาะหนึ่งใบสวยมากโอ้โห ได้รับแล้วนะคะ น้องโบ ป้าได้รับกระเป๋าน้องโบเลยนะ สวยมากเลย ชอบมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ น้องโบ กระเป๋า สวยๆจากน้องโบนะคะ ขอบคุณที่ส่งมาให้ป้านะคะ ร่วมจับฉลากกับน้องโบได้นะคะ เพื่อนๆ เอ่อวันทุกวัน เข้าไลฟ์ประมาณสองทุ่มเนาะ สองทุ่มแล้วก็ เอ่อมีการจับฉลากทุกอาทิตย์ เฉพาะจับฉลากเฉพาะวันศุกร์วันศุกร์สองทุ่มเนาะพี่น้อง ถ้าใครอยากเข้าร่วมกับน้องโบก็เข้าไปร่วมจับฉลากกับน้องโบได้นะคะ น้องน้องโบน่ารักและใจดีมากเลย ขอบคุณมากนะคะ น้องโบ เนี่ยป้าได้รับแล้วนะ กระเป๋าจากน้องโบ ขอบคุณมากๆนะคะ สวยมากชอบมากด้วย